เรื่องของการขอโทษนานาอยากขอโทษอีกครั้งอีก2ครั้งอีก100ครั้งนานาก็ยินดีที่อยากจะทำแต่นานาเชื่อว่าสุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะการกระทำในการแก้ไขปัญหาน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดของทุกๆฝ่ายวันนี้แล้วก็การไม่นิ่งนอนใจการไม่อยู่กับที่ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็น เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของนานาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับในส่วนของบริษัทนะคะจะบอกว่าในส่วนของบริษัทนวเซคัสเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้สินใดๆนะคะจะบอกไม่มีหนี้สินใดๆในส่วนของ YBL ก็ยังดำเนินกิจการต่อไปนะคะ ก็ เพื่อนบอกว่านานาไม่พูดความจริงอะไรก็ตามวันนั้นคือสิ่งที่เป็นการกระทำที่ แย่มากๆแล้วก็เป็นการกระทำที่ ไม่มีใครสักคนควรทำตามและไม่ได้เป็น สิ่งที่ดีหรือตัวอย่างที่ดีทำให้ เกิดความเดือดร้อนของเพื่อนๆแล้วก็วันนี้เองนานาก็ยังอยู่ตรงนี้ยังอยากจะ ขอโอกาสในการแก้ไขปัญหา ส่วนเรื่องของความรู้สึก ถ้าวันนี้ นานาก็มีได้พูดกับดาด้าไปนะคะนาก็บอกว่า ถ้าวันนี้มันจะไม่มีใครที่จะอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นผลจากการกระทำของนานาเอง มันก็เป็นผลจากการที่เรา ทำขึ้นมาเอง สถานการณ์วันนี้ที่มันยากขึ้นที่ เราจะเดินไปตรงไหนมันยากขึ้น ก็มาจากการกระทำของเราเอง หรือ ในอนาคตข้างหน้ามันจะมีอะไร เกิดขึ้นจะมี อะไรที่ออกมาอีกจากนี้ ถ้าสุดท้ายแล้วมันคือมาจากการกระทำของเราเองอ่ะ ก็นานาก็ต้องพร้อมรับสภาพและอยู่ตรงนี้ เพื่อแก้ไขปัญหา วันนี้ก็ ใจความตรงนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะสื่อสารนะคะแล้วก็ เข้าใจมากๆว่า ถ้าพูดความจริงหรืออยู่กับความจริง ไปตั้งแต่แรกก็คงจะไม่มีใครเดือดร้อนแล้วก็คงจะไม่มีใครที่ ถอยห่างออกไปแล้วก็ วันนี้นะเข้าใจไม่ว่าจะเรื่องของเครดิตหรืออะไรก็ตามมันอาจจะต้องเริ่มกลับมาสร้างใหม่ แต่ก็ต้องบอกตัวเองทุกวันนะคะวันนี้มันอาจจะแบบ ไม่ได้ง่ายแต่ก็ต้องทำใจว่าสิ่งนี้ก็ต้องค่อยๆเริ่มแล้วก็ค่อยๆทำ ซึ่ง เรากลับกันถ้าเราเป็นเพื่อน ถ้าวันนี้ เราเป็นเขาเราก็คงเสียใจมากๆเสียใจ แล้วก็ ถ้าเพื่อนกำลังลำบากอยู่เพื่อนเดือดร้อน ก็คือสิ่งที่นานาจะต้องเดินมาเพื่อแก้ปัญหาโดยการที่รีบทำงานอะไรที่นานาจะสามารถแปลงเป็นเงินได้ก็รีบจัดการแต่ใดๆถ้าในส่วนของบริษัทหรืออะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะคะในส่วนบริษัทที่นานาอยู่เนี่ยก็อยากเน้นอยากย้ำว่าไม่ ได้มีปัญหาใดๆนะคะ เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อาจจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนเนี่ยไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะนานาก็เข้าใจ
เดินหน้าต่ออยู่แล้ว
เดินหน้าต่อค่ะเราเดินหน้าต่อแล้วเรา เดินหน้าต่อแล้วก็ยินดี อาจจะใช้เวลานิดนึงในการที่จะแก้ไขมันแต่นานาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
ใช่ก็จริงๆพี่นัน ไม่รู้นะพี่นาก็ไม่ได้อยากออกมาร้องไห้ เลยทุกครั้ง
วันนี้พอแล้วไม่อยากร้องแล้วนี่มัน
ไม่ แต่เขาก็เข้าใจในนะเพื่อนเอง
เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่ามึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกับนานาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูด และอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็ เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหนแล้วก็ผิดหวังขนาดไหน
พี่เจนนี่ทำไมถึงเสียใจขนาดนั้นมีคนถาม
พี่เจนนี่เสียใจค่ะเพราะว่า
คิดว่าเขาก็คงอกหักเหมือนกันนะ
พี่เจนนี่เสียใจเพราะว่าพี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ไม่ได้รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้องฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
ผลของการกระทำมีคนบอก
ก็คือผลของการกระทำ วันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบ กำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็ อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน 2-3 ปีเนี่ยมันมีมาแบบ มันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มัน มาถึงจุดที่แบบ ต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ และอะไรจะเกิดในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือสิ่งที่เรา กระทำมันขึ้นมา วันนี้นานาก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าก็ คือวันนี้ เป็นวันที่ ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมา แบบ ไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้วไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยดีกว่าเนาะ
ดีกว่า
มา
เฮ้ย
วันนี้นะคะนานาจะบอกทุกคนนะคะว่าขอ energy กลับมาขอบูสต์